เตรียมตัวนะคะทุกคนค่ะ ช่วงเวลาพิเศษจะเริ่มขึ้นแล้ว เอาล่ะ ตอนนี้ 15 14 13 12 11 10 9 8 7 6
5 4 3 2 1. ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ